โอ๊หอยโอ๊หอยขวหอยปะโอ๊ปโอหอยเวตาแสบบ่เศรอาสาสมัครจากโครงการอีทัดฮะแสกเว้ยน้ำมันหอยอีกบ่เดี๋ยวใส่หอยเนาะข้านอเขันเด้ตกใสป่ะน้ำมันหอยใสต้องใส่ ใส่แลยวเอ็มอยังเสนเ่็บปะจะเอาโรต้องใส่ใส่ปะทำที่เอาขึ้นมาทางนีโ้โอ้โหหอยน้ำมันน้ำมันหอยอันนี้คือสูตรการขว่าหอยอบหอยไ๋ยัดถ <นำ S 1> <บ>ุงบปะหูสืออบหกไปจะได้หนามกระสีออกมาหลายนะฮะคนจะอบคนคนขอไปคนขอไป เทศกาลเออวันผักเนาะอ่าออวันกรรมกรมือนี่ก็คือกินหอยกินงานกินงานเฮากินหอยลายกาแกงแกงธรรมศาสตร์เลยนะมีปูปลานานา,นามีกุ้งมียังต่างๆอันนี้ถอดไข่แส็บแห้งทอดไข่แส็บแห้งงวามขอไปงวามขอไป แบ่บต้องแ่บแล้วโอเคมันก็หอมกุยกุยมันจางแล้วจะดีซีเจ้าซีมหรอว่าเมื่อกี้นี้ซีมแล้วอะไปทงี่ตอวมันเปิดหอมหอมหอมรอดแ้าแสบอยู่เดินนี่นะมาเด้อทุกคนดังในโอกาสวันกรรมกร ตาคนเอาแปแกกินมมหอยเออเลิศได้ค่ะบมแหมบโมหอนบ่ไห่มไหมวันนี้มันอากาศดีไหไปกัไปไปนไปคือเขาจะไปกินอยู่แคมนาตัวน,นี้เียมสถานทีพันวะไ,ไปเอาคนละชนแด้สิสุกเลยเด้อ sốt bò? bò sốt nó nướng xúc rồi nó nhưng mà bớt thật cơ nó trang đấy trang quá nó đó xì tươm trang kìa ่ได้ใส่เกลือเลยไมใส่เกลือเลยหมักแหงจวดจวดจวดเขียไม่จะนอยจมเลยนะฮะแต่ตาแสบพร้อมแหงกุ้มกุ้มอยู่นเปนบอก่ไมใ่อะไผัตากื่อมนคือเสี่ยนะใครบอกไ่ใส่เนยออ อดมาไาจังเช็ดสรอยแซบเยางเอ้ออาหารเขาเนาะพี่ใบสะกลเอา <c oughs> บปมหมวันกรรมกรวันผักของเขาก็คือกินหอยวันนี้มีมีอันอบหอยถอดไข่ปีกปลาทูแกงปลาธรรมศาส ใส่พักโขมเ,เนาะมีตกกขุกมีกระปูมเอนี้มีสี่คนเนาะหนึ่งอัปเรด <c oughs> ทางแง๊บอัลเลตทางแรดตลิงจันใส่หอยเดอ้อเบื่อหอยเดอ้อเอาเกตบังซีมก่อนแสบมะนีเข็ด <c oughs> แหน่เก็แบแหน่เข็าผักเห็ดอันนี้นะ <c oughs> แกงนี่แมน แต่นางแนะอปเนาะว้าวได้ชื่อไหมวะซอในวงการซอในวงการบันเทิงมันแกล้งกึงินยงซีอ๋อ่อันนี้คือบรรยากาศก็คือแคมทงนะอละลโหเต่าตอนสิบโมปงป่าเข่าเต้านั่นนี่เนาะอเอาพรีเซนต์แซบบ่ แสบเพลงเลยแสบเพงด้วยแสบแหงแสบแห้งทอดไข่ค่ะ้าเจ้าเองเนาะทอดไข่เอามือนีและหยิกใส่ขอเจ้าขอนียมีหมดนอขอนี้เอาบ้าเสียงงบอกแสบเพงบ้านขอละแสบแหงสบว่แสบ้แบบ่สบีหรอถูกทางสบีเลยเพอีเม์ม่ขอขา ข้าวนี้ป๋าแซ่บว่าถอดไข่นี่แซอะไรกับหน้ากินแหงแล้วหน้าตาหน้ารับประทานมากหาม้ามันอยากมันอยากหอมไปแล้วไอ้ตู๋ไอ้ตูอยู่ที่ไอตูจ้ะมันไม่อยากหอมคือหอยเอาไปเก็บมากินนี่แหละ ไหนทำนี่อาหารเขาแล้วก็อัดคลิปต่อเดี๋ยวแล้วตอนง้อมบอแ่แล้วอันนี้ตั้งหาเลยคลิปอันนี้นะ <c oughs> อาหารตั้งหาไปหาคอยลงอันนั้ IP IP นอ <c oughs> ็แล้วกันลง <c oughs> อันนี้ไอพี่หนึ่งมีพี่สองเนาะแซ่บถ่ายกินกินข้าวที่เชิญเดี๋ยวก็ได้ ไปแล้วเนาะ <c oughs> ไป็เอากระดาษทิชชู่อะ <c oughs> ได้บรรยากาศแทงมาเนี่ยี่สวยอากาศดีขาดตีเมได้ถ่ายตัวเองนะ <c oughs> อันนี้เผาอ,อีกยังเนี่ยเผาสวรรค์นางเฮียนเราค่ะเผาสวรรค์ แพนทอว์ก็ซื้อเนาะปลากุ้งนี่ซ้ำกุ้งเลยเลยอืมแสบเนาะแกงกับแสบแสบแห้งนี่สายเหรอเหมืนตัวชอบไปกินข้าวปลาละกินข้าวปลาตัวนึงมันมีกุ้งเพราะว่ามันมีแบบหนาหลายเนาะมึงไหมมือหนาเนาะแกะแล้วแบบนี้เลยปลาแสบแห้งอันแกอันแบบธรรมชาติเลยกินดนแบบนี้ของเจ้า ทางเห็ดเอ้ามีหน่อไม้ส้มนี่อ่ะมีหน่อไม้มีอันจะรู้สึกว่ายาดหน่อยหนึ่งนะมีถาดยังมันยังอันนี้ถาดใส่ใยไนบ์ป่ะใส่ใยไนใส่ใยไนมันมีอยู่แล้วหน่อไม้จะต้องกินสุกครับคอสดเพิ่นว่าคอเสียงสดหนาบเลยเพิ่นว่า ตังเลิศดูแลสุดลงไปเลยต้องมีประสบการณ์เท่าน,นั้นเนะแค่ยอยากสดขอเสียกเอทมาไม่ได้ส่งอา,าเอเทนะแฉมแหงใช่ปะขายลูกกลมหรือปะขายเห็ดมือนอนี่อาหาร ร่วมกันร่มกันเนาะยกเว้นพันว่า <c oughs> <c oughs> สีมือห่วมกันป้ากินคนเดียววะนี่ออนเออบอมแมนางามว,วิวหอบหอบให้เบิรงวิวหอบหอบยู่กองกกเป่าบอมแมนกกกบาไปหาเายไข่มดแดงบอมแมน โกเป่าไปกอดมาได้เพราะว่าสาวพอ่อนกอดยืนสาวเป่ามีแต่สาวเป่าอยู่เนี่ยคกเป่ากอดมาได้สาวเป่ากอดมาได้สาวพ่อนจองแล้วสาวพอ่อสาวพ่อนจองเมื่ลไหร่อสาวพ่อนตอนนี้เราโดดน้องสาเนียงสาหนาแล้วโยสานหนามหนองเขียวจนเขียวแห้งแล้วมีอันไข่ขึ้นเมื่อไหร่มาคือ สิ้นหน่อยดิเหรเนาะหอยเนี่ยมันนาเกรืองเทก่อยไปไเอาบวงกินแล้วเอามือกินไ <laughs> ห,ห,หน,นนอนเ,ออเดีย๋ยวไม่ได้ใส่บวงเดี๋ยวกินขา้าวปลาเดี๋ยวคงจะร่มก่อนแต่เอามือกินอยู่นะคนต่างประเทศเห็นเขาแตกใจขนาดไหนเ,เนี่ยวเมื่อเห็นเขาใส่บวงเดี๋ยวกินน้ำองค์น้ำหวานกต่แบบถอกแต่มืออ่ะแบบ เป็นได้รัหเทนิ่ตามจิ๊กซอวสาวอหนึ่งคนไทยในเราเป็นสะพายอินเดียนะแบบมีงานบุญงานอย่างนีเขาไปนั่งเลี้ยนเลยจ้าพาเขากลับมาหลอดขอบักณขอบักรีวิวอย่เดนน้องคนไทยเนาะแต่ก็คักนะนี่กินแล้วเขาก็ไมีเกลือมาหายยิบหนึ่งใส่หลังมือแซ่บไม่ได้ใส่ได้สวยจังเอาประกอบมีอยังไดอย่างหนีนี้นะมีกุ้งบหม มีกุ้งมีเนี่ยมีกระปูบวังเซมกุ้งบังตัวใหญ่ได้กุ้งเนี่ยบ่กุ้งธรรมศาสตร์นะมันเป็นกุ้งสื่อเอาไดน้นี่มีปลาลดเอียบตัวเล็กน้อยเนาะตัวกระปอยสู่ธรรมศาสตร์กระไรเติบพอบายตัวน้อยนอนุบาลปลาพอเมือ่ออนุบาลพอก็เลยปล่อย <S <S มาเด้อมาเดอ้เดอกินน้ำกัน แซบแซบวาแซบแท้แซบวาแซบอีเลหรอแซบแห้งเอาทางบ้านเจ้าวาแซบนีนัได้ดายแซบแซบแห้งแซบแท้แซบวาหลวงพ่อบอกว่าแทบแซบแท้แซบวาสวันดิเกตว่าแซบอิเลอหรอแซบอิเลอหรอขมวนแซบกระดากระโดแซบกระดากระโดอัตเบือว่ายิ้มร้าย โคตรมหาสมุรแสบอัตภิเาวแสบแห้งลาสุดลาสุดหมดดำมาพอหมดไกินหอมโพดเบ่หมดจึงมากินได้แล้วครึ่งหนึ่งเราชิมมดอะไรตัวนี้นะความมันแสบอันนี้เมดเลยถอดจึนไข่กับเมิดอ่ะกิน หอมห้าวแกงปลาธรรมศาสตร์กับเซอร์แมดตอนนี้ความเลิศความแซ่บหมดอ้วกกำลังมาลายวางไลน์ฮะยัอยงอีกได้นน่อานหนึ่งอยู่นี่ยังบวมหมดความมันลายสกินบมดอยู่ปะ โอเคทุกคนอย่าลืมติดตามสองหน้อยเด้อวนดูชาแนลบายบายเอาฝากสองแนวฝากติดตามคนดูชาแนล e l ่หยเด้อฝากติดตามสองสองคนดูชาแนลเนาะแล้วสีอัปเดตคลิปใหม่เนาะมื้อเนี้ยโอเคบายบาย